Hey.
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 Hey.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 
โรงเรียนบ้านเขาสามชั้นยินดีต้อนรับค่ะ
โรงเรียนบ้านเขาสามชั้นของเรามีห้องน้ำทั้งหมด 10 ห้อง
แบ่งเป็นผู้ชาย 6 ห้อง
แบ่งเป็นผู้หญิง 4 ห้อง โดยปฏิบัติตามเกณฑ์ 5 ส
สอที่ 1 สะอาด
สอที่ 2 สะดวก สอที่ 3 สบาย
สอที่ 4 สุขลักษณะ
สอที่ 5 สวยงาม 1. สะอาด เรามีเวรประจำวันทำความสะอาดพื้นที่ 2. สะดวก เราจะใช้งานร่วมกันระหว่างผู้บริหาร ครู และนักเรียน
เสร็จแล้วโอเค ขอบคิวเหรอจ๊ะไปนะ
3. สบาย มีระบบน้ำ ไฟฟ้า ส่องสว่าง เพียงพอ 4. สุขลักษณะ
อากาศถ่ายเท ปราศจากกลิ่นไม่พึงประสงค์ 5. สวยงาม
Stop playing with a boss like that. I don't react well when you talk like that. Put the money on the phone, then call right back. I don't really wanna do the small talk like that, yeah. Stop playing with a boss like that. I don't react well when you talk like that. Put the money on the phone, then call right back. I don't really wanna do the small talk like that, yeah.